ย่าเออย่าเนี่ยเดี๋ยวย่า ย่า โยกโยก โยก
แล้วก็จิงช้ายูมาหาเด้อเขาเด้อ
ชิงช้า ชิงช้า จับชิงช้าไหม ชิงช้า จับ จับชิงช้า ชิงช้า
ย่า
ฮะ
แม่แม่
อะไรอ่ะ เด้อโอ้ชอบแต่ เลยชอบเลย ชอบเลย
ไปไหนอะ ทำอะไรอะ
รถรถ สแวรถเนี่ยเริ่มเหลือ
รถขุนเขา
อ่ะ
รถขุนเขา จะลากไปไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายนี่ก่อนคุณยายถอนมา เดี๋ยวก่อนคุณยายถอน
พอมัน พอมันลาก
อืมอ่ะไป เออไหนเครื่องบินนะ เครื่องบินเสียงดังไหนนะ เราดูเครื่องบินไหนเครื่องบิน เครื่องบิน คุณยายให้ดูนู่นนู่นนู่นเครื่องบินเครื่องบินบน นู่นนู่นนู่น นู่นเครื่องบินบน เออเครื่องบิน เครื่องบินไปแล้วบ๊ายบาย
หันนั่นน่ะหันนั่นน่ะ
เออไปแล้วเครื่องบินไปแล้ว
เห็นอยู่นั่นน่ะ
เครื่องบินไปแล้วเหรอครับ เออบินบื้อๆไปแล้วเหรอครับ
ดึงเลย
ไปแล้วต่อ เครื่องบินไปละ เครื่องบินไปละไปเล่นรถกันต่อ ไปเล่นรถกันต่อบึ้นบึ้นรถกันต่อ เข็นเข็นรถกันต่อไหม
กลัว
เครื่องบินไปแล้วเครื่องบินไปกลับบ้าน
เสียงมันดังเหรอลูก
เครื่องบินกลับบ้านแล้ว เครื่องบินไปแล้ว
เครื่องบินเสียงมันดังเหรอครับ
เครื่องบินไม่มีละ
มาเอาแฮมกันนะกะ เข้าบ้านเฮ้ย นะเข้าบ้านเฮ้ย จะแด จะแดเข้าบ้านนะกลัวกะ กลัวเหรอ ขึ้นบ้านเนี่ย นะปิ๊กคนเดียว
แน่ใจนะแน่ใจนะว่าจะขึ้นบ้านน่ะ แน่ใจนะ ขึ้นแล้วลงมาได้เหรอไม่ได้
มันอย่าอยากกับพอนะ <laughs> พอฮะพอฮะพอฮะเออ อ่านเปลี่ยนใจเลยยายทักปุ๊บเปลี่ยนใจเลย มันเหมือนจี้จะลงนิ่นนี่ตุยเนี่ยนะ โอ้เครื่องบินเหรอลูกกลัวเครื่องบินไง
เครื่องบินบื้อบื้อเหรอครับ
โอ้ลูกกลัวเครื่องบินเหรอ
อะไรล้อ มันต้องไปยูยูกับแป๊ะหรอก อีกหน่อยก็นั่งอีกหน่อยก็ยืนตรงนี้ได้แหละ
ไปไหน